สวัสดีครับ ขอชมรถฟอร์ดหน่อยนะครับ คันนี้เป็นฟอร์ดกระบะตอนเดียวครับ โอ้โห รถฟอร์ดนี่ทรงเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย ขอชมนิดนึงนะครับ สวยมากครับนะฮะ จริงๆ ทรงของรถฟอร์ดเนี่ยนะเป็นทรงที่ใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าดูดีๆนี่ตัวรถเขานี่หูใหญ่มากเลย นี่เป็นกระบะตอนเดียวนะฮะ ดูดิ บึกบึนมากๆเลยฮะ ด้านหน้าก็สวยนะครับ ขอดูนิดนึง คันนี้ใช้ล้อ 16 นะครับ ใช้ยาง 215 70 ขอบ 16 เป็นกระทะเหล็กนะครับ ขอบ 16 16 คูณ 6 6 นิ้วครึ่งนะครับ กระทะกว้าง 6 นิ้วครึ่ง ขอบ 16 สูงใหญ่มากเลย จริงๆ ฟอร์ดนี่เป็นรถที่ทรงใหญ่มากนะครับนะน่าใช้มากเลยฮะ ด้านข้างนี่สวยมาก มีไฟเลี้ยวด้วย 6 สปีด โอ้โห แม่เจ้า ถ้าจะแรงด้วยครับ 6 สปีดนะฮะ โอ้ ที่ปัดน้ำฝนสวยมากเลยครับเนี่ย ดูดิ ของเขาไฮเทคมากเลย สวยมากครับที่ปัดน้ำฝนนะ กระจกข้างใหญ่ครับ อย่างเงี้ยมองเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม ใหญ่โตมากเลยดูดิ เพิ่มสมรรถนะในการมองด้านหลังนะฮะ กระจกใหญ่ อันแน่ๆๆๆมีรูไขกุญแจด้วย แจ๋วนะครับนะฮะ บางรุ่นไม่มีนะครับ คือผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะ คือผมเคยขับรถบางรุ่นนะครับนะฮะ ที่ประตูทางด้านซ้ายไม่มีไขกระจกนะฮะ รุ่นที่ผมขับตอนนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้รีโมทกดได้ ซึ่งจะมีรูไขกุญแจเนี่ยอยู่ข้างนู้นนะฮะ ข้างนู้นก็คือข้างคนขับแหละข้างเดียว ไอ้ประตูข้างนี้ไม่มี ทีนี้มันก็เกิดปัญหา สมมุติว่าเวลาเราขึ้นรถแล้วเราขับรถเนี่ย นิสัยของทุกๆคนนะผมเชื่อว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยจะต้องกดปุ่มล็อกนะครับ พอล็อกหรือบางรุ่นล็อกเองอัตโนมัติเนี่ยนะครับ แล้วบางทีเราเปิดประตูทางด้านฝาทางด้านคนขับออกแล้วเนี่ย แล้วเราเดินลงไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง บังเอิญว่าเราเดินมาทางนี้นะครับ เรามาหยิบของหรือเรามาหยิบอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราจะเอามาใส่รถเราพอดึงประตูด้านซ้าย ดึงปุ๊บมันไม่ออกครับ แล้วกุญแจสำรองเราที่เราเหน็บเอวไว้ มันก็ไขไม่ได้ เพราะมันไม่มีรูไขกุญแจ อันเนี้ยตอบโจทย์เลยดีครับ มีรูไขกุญแจได้ทั้งสองข้างเนี่ยดีเลยนะครับ เข้าท่าดีนะฮะ ไม่อย่างนั้น <laughs> เราต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นครับ อ้อมไปทางด้านคนขับ แล้วก็ไปกดล็อก แล้วก็ต้องเดินอ้อมมาฝั่งนี้ แล้วก็เปิดประตู แล้วก็เอาของใส่ไปอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามีไขประตูสองข้างดีครับ ดี ดีครับ <laughs> มันก็ดีกับคนละแบบนะ ดูกระจกมองข้างครับใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่าปรับด้วย ไฟฟ้าหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะฮะด้านหลังไม่แน่ใจว่ามีกลไกด้วย ปรับด้วยไฟฟ้าหรือเปล่าถ้าปรับด้วยไฟฟ้าแจ๋วเลยนะครับ เรามาชมคัสซีเขากันโหยต้องบอกว่าใหญ่มาก ดูดิ แข็งแรงบึกบึนแน่นอนนะดูดิ นะฮะดูความกว้างทางด้านนี้เป็นคืบเลยครับ รถเดี๋ยวนี้ต้องตอบโจทย์นะฮะสายบรรทุกเนี่ยเขาชอบนะครับรถคัสซีใหญ่ นี่ก็หนาใหญ่ดูดิครับ หนาใหญ่มากครับนะฮะ โอ้โห5 นิ้วได้มั้งเนี่ยคัสซีเนี่ย ใหญ่มากนะครับ ทางด้านตัว ขาที่ไปยึดกับกระบะเนี่ยนะฮะ เขาค่อนข้างที่จะ เกือบชิดกับเก๋งเลย ถามว่าดีไหมนะฮะเมื่อกี้ช่างบอกว่าเนี่ยถ้าขายึดมา ด้านหน้าเยอะๆเนี่ยนะครับมารับมุมกระบะเนี่ยนะฮะจะทำให้กระบะเนี่ยแข็งแรงนะครับบางรุ่นเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่รถบางรุ่นเนี่ยขาเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะขาตัวที่ติดกับคัสซีเนี่ยเพื่อจะไปยึดกระบะเนี่ยขาเขาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ช่างดามกระบะเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องดามกระบะไปถึงด้านหน้านะฮะ แต่รุ่นนี้นะเขาบอกว่าดีครับเนี่ยถ้าขาอยู่ตรงนี้นะกระบะเขาอยู่ตรงนี้เขาไม่ต้องดามขาหน้าเลยนะฮะไม่ต้องดามเหล็กยื่นเข้ามา เขาสามารถแค่ดามจากนี้ไปฝั่งนู้นอย่างเดียวได้เลยช่างดามกระบะบอกโอ้ยอย่างนี้ดามกระบะง่ายนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยเพราะว่าเสาเขาอยู่ตรงคานมุมกระบะเลยนะครับ แจ๋วครับ อันนี้ช่างเขาบอกมาเนาะ มีแหนบอยู่ประมาณ5แผ่นครับ นี่แหนบเขา5แผ่น โอ้คัสซีใหญ่มากเลย เป็นฝ่ามือเลยดูดิ ใหญ่มากๆครับ ดีครับนะยิ่งใหญ่ยิ่งแข็งแรงนะครับ ชุดเพลาของเขาเนี่ยนะฮะน่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นจำปานะฮะรถบางรุ่นรุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็เป็นจำปาเสียบแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนิดนึงก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเพลาทั้งเส้นเลยแล้วก็มียอยหัวท้ายนะครับ แต่รุ่นนี้นี่ จากที่มองนะฮะคิดว่าเขาน่าจะมีจำปาอยู่ด้านในเพราะว่าเนี่ยเขามียางกันฝุ่นนะครับ ตรงนี้น่าเป็นจำปา ผมถามช่างเหมือนกันผมเองก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาทำเพื่ออะไร ช่างเขาบอกว่าเขาช่วยลดการสั่นสะเทือนได้นะฮะเวลาที่ขณะเพลาขึ้นลงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้นะครับบางครั้งตุ๊กตาตัวนี้มันจะเสียง่ายนะครับ เวลาที่เราจ้ำเวลาที่เราวิ่งบ่อยๆนะฮะเขาบอกว่าถ้ามีจำปาตัวนี้มันจะช่วยลดอาการสั่นได้ด้วยนะครับแล้วมันจะช่วยทำให้ตุ๊กตาตัวนี้อยู่ทนด้วยนะครับตุ๊กตาตัวรับเพลาเนี่ยนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ เขาก็ทำมา รถแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายเขาก็ทำมาแบบไม่เหมือนกันนะแต่บางสิ่งบางอย่างก็คล้ายกัน แต่ต้องบอกว่าโอ้โห <laughs> ดูดิใหญ่มากอะดู เนี่ย <laughs> กำไม่มิดเลยดูดิ โอ้โห นะจุดดามคัสซีเขาใหญ่มากเลยนะฮะดูดิดามจากทางฝั่งนู้นมาถึงฝั่งนี้ ดูดิใหญ่มากเลย เหล็กเขาใหญ่ขนาดไหนดูดิโอ้กำไม่มิดนะ แข็งแรงดีนะครับนะฮะ สมรรถนะรถเดี๋ยวนี้นะครับเขาทำออกมานี่โหต้องบอกว่าเขาออกแบบมานี่ คัสซีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่ใหญ่นะดูดิคัสซีเขาใหญ่มากนะฮะหนาด้วยนะครับ ดู เนี่ยตอบโจทย์สายบรรทุกเลยครับนะฮะ ล้อหลังก็น่าจะเป็นสเปคเดียวกันหรือเปล่าเรื่องยางเรื่องกระทะนะฮะ215 70ขอบ16นะครับก็น่าจะเป็นสเปคเดียวกันนะครับ16 คูณ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ใช่ครับ มีฝาครอบมาให้เสร็จมีโลโก้ฟอร์ดมาให้เลย โอ้โห น็อตก็สวยครับนี่ฮะ เรามาดูส่วนโช้คกัน ขาโช้คเขาจะยึด กับตัวเพลานะฮะนี่มีขาต่อยึดลงไปนิดนึง ทรงฟอร์ดเนี่ยเขาใหญ่บึกบึนดีนะฮะ ตรงเตงก็น่าจะประมาณ5 นิ้วได้หรือเปล่า เป็นตรงเตงบุตยางนะครับ รถจากศูนย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงเตงบุตยางนะฮะ เรามาดูทรงกันนิดนึง นี่ โอ้โหจริงๆฟอร์ดเขาน่าใช้นะรถเขาใหญ่มากๆเลยนะฮะผมเห็นบางคันเนี่ยนะครับนะฮะเขาซื้อไปแล้วเขาไปเปลี่ยนล้อหน้านะให้ใหญ่ให้กว้างด้านหลังใส่เพลาลอยล้อถ่างๆนะโอ้โหเต็มกระบะเต็มซุ้มเลยต้องบอกว่าฟอร์ดนี่ใหญ่น่าใช้มากนะครับ คันนี้เขาน่าจะเอาไปดัดแปลงทำเป็นรถที่บรรทุกหมูนะครับนะฮะน่าจะใส่ลิฟต์ด้านท้ายด้วย เห็น เซลล์ของฟอร์ดนะครับนะฮะเข้ามาส่งรถกันเมื่อเช้านะครับก็ขออนุญาตแอบรีวิวรถนิดนึง นะครับก็โอ้โหมีสายไฟอะไรเต็มไปหมดเลยน่าจะมีระบบ ABS ทั้งหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้รถเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ย ระบบเบรก ABS น่าจะมีหมดแล้วนะครับ เฟืองท้ายใหญ่มากครับ สวยงามพระราม 8ชอบตรงคัสซีนี่หูใหญ่จริงๆ เขาเหมือนพ่นสีกันสนิมมาด้วยนะครับนะฮะสีจะ ออกด้านๆนิดนึงนะครับก็จะเหมือนพ่นสีกันสนิมมา ท่อพักใหญ่มากเก็บเสียงได้ดีแน่นอน ท่อพักเขานี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะน่าจะ2 นิ้วกว่าหรือเปล่า ถังน้ำมันก็ลูกเบลเลอร์นะรถสมัยนี้ทำมาแต่แบบโอ้ย นี่ร่องรูระบายอากาศใช่ไหมฮะ นี่ปึ๊บปึ๊บอันนี้มันจะเปิดได้เวลาเพื่อนๆปิดประตูปุ๊บมันจะเปิดปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า ไม่งั้นเราปิดประตูมันจะเข้าลำบากนะครับนะตัวนี้มันก็จะกระเด้งปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ครับนี่ แจ๋วเลย ข้างนี้ก็มีรูกุญแจไขเห็นไหมครับนี่ ซึ่งดีนะครับนะฮะมีรูกุญแจไขสองข้างเนี่ยตอบโจทย์เลยครับผมยังชอบเลยนะฮะเพราะว่า <laughs> ผมเคยใช้รถที่เขา ไม่มีกุญแจไขข้างซ้ายนะฮะโอ้ ปวดหัวมากเลย <laughs> บางทีจะ เอาของอะไรบางอย่างบางทีเราล็อกแล้วเราก็ไม่ได้เปิดกดล็อกเปิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้เปิดสองข้างอย่างเงี้ยมันเปิดข้างเดียวนะฮะ เราจะต้องเดินมาฝั่งนี้ กดรีโมทก็ไม่ได้กดรีโมทก็ไม่เปิดอีกนะครับถ้าเราติดเครื่องไว้อย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะถ้าอย่างนี้ดีโหจริงๆคุณดูตัวเขาดิ เพื่อนๆดูตัวเขาดิครับ โหเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูนะฮะโฉมรถเขาใหญ่มากเลย ดูนะฮะโอ้โห โอ้ถ้ามองใกล้ๆเพื่อนๆจะรู้เลยว่าทรงใหญ่มากเลยครับ โหน่าใช้มากเลย กระจกเขาด้านบนก็เรียบเขาออกแบบดีไซน์มาสวยนะผมว่ารถฟอร์ดเนี่ย ดูดิครับนะฮะ ดู นี่กระจกเขานี่ slope เหมือนรถเก๋งเลยอ่ะ มีเสาวิทยุอยู่ตรงกลางด้วย แต่เสาวิทยุเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปจังหวัดลพบุรีนะถ้าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อพระกาฬต้องระวังนะครับนะฮะ เสาอันนี้หายแน่นะครับ <laughs> เพราะว่าเจ้าลิงน้อยนะเขาชอบนะฮะเขาชอบดึงเสาอันนี้นะครับต้องระวังให้ดีนะ ถ้าเกิด คนไหนที่ซื้อรถแล้วมีเสาวิทยุแบบนี้นะครับต้องระวังนะครับ เพราะว่าเจ้าลิงน้อยเนี่ยเขาชอบเด็ดเสานะครับ <laughs> เขาชอบเด็ดหมดเลยเนี่ยอะไรที่มันเป็นยางๆเนี่ยนะครับนะฮะผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไปจังหวัดลพบุรีถ้าเกิดว่าจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อพระกาฬนะฮะ จอดรถไว้ไกลๆครับแล้วเดินไปดีกว่าครับนะฮะเดินไปหรือไม่ก็นั่งรถโดยสารไปดีกว่าครับหรือไม่ก็ไปจอดรถในที่ที่เขามีคนดูแลให้นะฮะไม่อย่างนั้นรถท่านเสียหายแน่นอน เจ้าลิงน้อยเขาเล่น <laughs> เขาเล่นรถท่านแน่นอนนะครับนะฮะรถคันนี้ก็น่าจะมีเจ้าของแล้วนะครับนะฮะก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะขอถ่ายรถนิดนึงนะครับนะฮะให้เพื่อนๆนะฮะแฟนคลับได้ดูนะว่ารถฟอร์ดนะครับนะฮะ คันเขาก็ใหญ่โตน่าใช้มากๆเลยนะครับให้ดูโฉมเต็มๆฮะนี่ฮะ โป่งเขาใหญ่นะโป่งเขาใหญ่มากนะครับนะฮะดูดิ คือเขาควบคุมถึงเขาเรียกอะไรข้างๆเนี่ยโป่งเขาจะใหญ่มากนะครับ โป่งเบ้อเร่อเลยดูดิ โอ้ นี่ฝากระโปรง กว้างมากนะครับ <laughs> กว้างและใหญ่มาก ตอบโจทย์นะฮะ สำหรับคนที่ชอบรถทรงใหญ่ๆฟอร์ดนี่เป็นอะไรที่แบบว่าบึกบึนใหญ่โตมากๆเลย นี่ขนาดว่าเป็นทรง ของรถกระบะตอนเดียวนะเนี่ย ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวท็อปๆเข้านี่โห เพื่อนๆหลายคนคงจะรู้เนาะว่าฟอร์ดนะฮะ ในปัจจุบันของเขานี่โหยทรงรถของเขานี่ใหญ่มากๆสุดยอดเอาละวันนี้ก็ขอ ถ่ายรถฟอร์ดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนิดนึงนะครับขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับบ๊ายบายครับ